สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนทำไส้ถั่วกวนเอาไว้ทำไส้ขนมต่างๆกันนะคะ สูตรนี้เนื้อเนียนนุ่มทำง่ายไม่ต้องแช่ถั่วนานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มจากต้มน้ำจำนวน 600 ml ให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ ใส่ถั่วเขียวซีกที่เราล้างทำความสะอาดแล้วลงไปนะคะจำนวน 150 กรัมค่ะ จากนี้ก็ปิดฝานะคะ แล้วก็แช่ถั่วไว้เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ เราก็แช่จนครบเวลาแล้วนะคะ สังเกตว่าเม็ดถั่วของเราก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จากนี้ก็เปิดแก๊สค่ะ ต้มถั่วด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเป็นเวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ จนถั่วของเราสุกแล้วก็บานค่ะ ก็ต้มให้ถั่วสุกนิ่มประมาณนี้นะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนี้เราก็จะใส่ส่วนผสมต่างๆที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็นำไปปั่นค่ะ โดยเราจะใส่น้ำตาลทรายทั้งหมด 120 กรัม ตามด้วยเกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชา กะทิจำนวน 100 กรัม โดยวันนี้เราจะใส่ตัวแป้งข้าวเหนียวลงไปด้วยนะคะจำนวน 15 กรัมค่ะ เพื่อให้ตัวไส้ของเราเนียนนุ่มแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนดีนะคะ ก็ละลายกับกะทิก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จากนี้ก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครใช้โถปั่นแบบพลาสติกก็แนะนำให้รอให้เย็นก่อนนะคะสำหรับวันนี้เราจะใช้เครื่องปั่นแบบมือจับนะคะ ก็สามารถปั่นได้ในขณะที่ร้อนได้เลยค่ะ ก็ปั่นให้เนื้อถั่วเนียนละเอียดดีนะคะ ได้แล้วเดี๋ยวเรานำไปลงกระทะกวนกันเลยค่ะสำหรับกระทะที่ใช้นะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ เขาจะได้กวนง่ายลื่นไหลไม่ติดกับกระทะค่ะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะจำนวน 30 กรัมค่ะ โดยวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ก็จะดีต่อสุขภาพหน่อยค่ะ ก็กวนด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆอย่าหยุดมือค่ะ จนไส้ของเราแห้งดีนะคะ เมื่อไส้ขนมของเราได้ที่เขาก็จะจับตัวเป็นก้อนเดียวกันนะคะ แล้วก็ร่อนไม่ติดกับกระทะแบบนี้ค่ะ จากนี้ก็นำมาเทใส่ภาชนะนะคะ เพื่อรอให้คลายร้อนค่ะ ก็หาอะไรมาคลุมไว้ด้วยนะคะ ตัวหน้าขนมของเราจะได้ไม่แห้งค่ะ จากนี้ก็รอให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันค่ะส่วนตัวก็จะปั้นเป็นลูกๆนะคะ เราก็เก็บแช่ในช่องฟรีซไว้นะคะ เวลาใช้งานจะได้สะดวกค่ะ จะทำขนมตอนไหนก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ปั้นลูกละ 15 กรัมค่ะ 1 สูตรของเราก็จะได้ทั้งหมด 34 ลูกนะคะ ถ้าใครต้องการทำในปริมาณเยอะก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะการจัดเก็บนะคะ ถ้าเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาสามารถอยู่ได้ 5-7 วันค่ะ แต่ถ้าเก็บในช่องฟรีซนะคะ ก็สามารถอยู่ได้หลายเดือนเลยค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำไส้ถั่วกวนของเราวันนี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ไปลองทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ